สวัสดี วันนี้เราจะมาโซโล่ใน Battle Royale กันนะครับผม <coughs> ทีนี้บอกเลยว่าผมจะจริงจัง และจะเอาที่หนึ่งให้ดูครับคนเดียวด้วย แล้วลิงก์กูเป็นอะไรนี่ อ่า Military Base อยู่ไหนวะ Military Base ก็ดีไม่ใช่วะ เออ ก็เนี่ยแหละ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละ เราจะไปลงตรงนู้นกันนะครับ นี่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  อ่าว่าไง ลา ลา ลาบีเบสลาเบสเบสเบสได้ช่างแม่งอ่ะเฮีย ไปดีกว่า เราจะไปสามสองและหนึ่งไป บอกเลยว่าลงคนเดียวกูตายแน่ อุ้ยโห อาร์ พี จี ว่ะ อาร์ พี จี ทู คิว โคตรโหด เฮ้ยมีคนแย่แล้วแย่แล้วสองคนด้วย ฮ่ากูแย่แล้ว กูแย่แล้ว กูลงตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้มีของสองคน เย็ดเข้ โอ๊ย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 เดี๋ยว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  ช้าก่อนท่านจอมยุทธ ช้าก่อน ช้าก่อนโจโฉใจเย็น มาดิ มาดิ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  มาดิ มาดิเกือบตายมาดิเกือบตาย สัตว์ ปั๊มยาก่อน เอาเรื่องอยู่นะ ปืนทองมาปืนทองมา คนอ่อนแอไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ ย่องย่องย่อง เกมนี้ขอจริงจัง หน่อยนะครับ อาจจะพูดน้อย
Something's coming.
ไปซอมบี้ ซอมบี้เดินไปไหนอ้าวไอ้เหี้ยซอมบี้ไม่เดินซอมบี้ตายเลย อะไรครับเนี่ย ถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่าอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่าอุ๊ย ข้างในวะ ข้างในวะ ฟังเสียงก่อน ไม่มีโอเค อ้าวสไนด์แจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋วทั้งนั้นเลยแจ๋วทั้งนั้นเลย อุ๊ย นี่เยอะวะ เดี๋ยวนะ
Chip terminal is almost ready.
อืมทำภารกิจอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อืมเก็บอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Something's coming.
ใช่วะ ไม่รู้เยอะไปก่อน เฮ้ย เหมือนจะเหมือนจะใช่เหมือนจะใช่
The safe zone is collapsing.
เหมือนจะใช่เหมือนจะใช่เหมือนจะใช่ แรงจังวะสองนัดตายเลย คนแน่ๆเมื่อกี้ น่าจะใช่นะ เก็บเก็บให้หมด โอเค วงจะบีบแล้ว โอ้โหวงบีบเร็วเหลือเกิน เก็บของก่อน โอเค จะไปอ่ะ โอ้ คนจริงๆด้วยนะครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวนะทำภารกิจก่อน ต้องเก็บอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี่เอามานี่ เปิดม่วงใส่นี่ เออ โอเค ไป เฮ้ย โอเคไปเองคิดเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรของกูวะนี่ยิงไม่โดนเลย เฮ้ย เฮ้ยเชี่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 ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย งง โอ้ตกใจหมดเลยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยอะไรข้างหน้าข้างหน้ากูอะไรอีกเนี่ย โอ้ เดี๋ยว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  รถต้องการรถ ไม่มีรถเลยเหรอ โอ้แย่ละ เฮ้ยนั่นไง มอไซค์ ต้องขับมอไซค์ไปแล้ว เช็คเกาะก่อน ซ่อมเกาะซ่อมเกาะ
Airdrop has been delivered.
โอ้โหไก่ซะด้วยโอ้โหแย่ละ แย่หนักกว่าเดิมอีก โอเคเราต้องไปสะพานก่อนสะพานอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะวิ่งไปต้องขับไปฝั่งนี้ โอเคไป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  โอ้ย โอ้ย ขับแบบตึกเว้นเงี้ยยกล้อแม่งเลยสัตว์ เอาละ ขับไล่วงไปเลยเออเข้าวงแล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้ย มาดีมาดีเข้าไปเลย เออ เออ เออไม่นะไม่นะ ไม่นะเอออ่ะเฮ้ยยังอยู่เว้ย ไปละ ยิงยาวจ้าเฮ้ยแวะเฮ้ยอัปเกรดนี่ดีกว่า แม่ง เมืองภารกิจแม่งอยู่ตรงนั้นหมดเลยวะ แย่ จะทำอะไรก็ลำบาก เข้า เข้าฝั่งฝั่งซีกนี้จะลงจะลงไปเอาอัปเกรด ข้างล่าง ฮึบ ฮึบ ขับไป ฮึบ
Half of the players are eliminated.
เฮ้ ยฮึบ เออเออเออไม่นะไม่นะเอ้ยยังอยู่ยังอยู่เออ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  เอาไปเลย เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้เฮ้ยก้อนหินเฮ้ยต้นไม้เออเรียบร้อยชนแล้วไป เออ เออ ไม่ไม่ทราบครับเพื่อน ไปไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตเน็ตเน็ตฉัน เน็ตฉันเป็นอะไร อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ What the fuck เออ โอ้โห ไป ไป โอ๊ยแป๊บนึงคันคันโอ๊ยยุงกัดคันยุงกัด
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยโอ๊ยอ้าวเชี่ยเจ็บอ่ะอ่ะอ่ะ เจ็บต่อแล้วโอเคครับรู้แล้วครับ โอเคเราถึงวงแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยขึ้นภูเขาไป ชิวโอ้โหเหี้ยต้องไต่เขา โอ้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 ตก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  ไม่ตกไม่ตกเฮ้ยอ้าวทำไมมืด ทำไมตรงนี้มันมืดมน สภาพอากาศเปลี่ยนไปหรือ เฮ้ย เอออะไรเนี่ย เออ ไอ้โอ้โห ทำไมกูไม่ไป อือหือ อ๋อไม่ใช่สภาพอากาศมืดมนตรงนี้มัน ที่ยังไงอะ ที่มีซอมบี้นั่นแหละเออ
Chip ready for upgrade.
เอากระสุนเต็มอีกเวรกรรม ฮู้รอดได้ไงเนี่ยโอเค airdrop ตรงนู้นเก็บ airdrop ดีกว่า การที่เราไปเก็บ airdrop เราก็จะไปล่าคนด้วยนั่นเอง ไป ขับไป โอ้โหย โอ้โห อะไรวะไม่เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฟาดฟาด ตกใจนึกว่ามีคนเก็บไปแล้ว อี ฮู เออ กระแทกเล็กน้อยถึงปานกลาง มีคนเหรอไม่มีคนเหรอ อ้าวสบายกูสิ อย่างนี้ อ้าว สบายฉันนะครับ เปลี่ยนปืน เอ็ม สี่ มันนี่ อืม ไปขับรถ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีสไนป์ป่าวะ มีป่าวะเมื่อกี้มีป่ะไม่น่ามียังใช่ไม่มี แย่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  ไปหาคนให้พ่อหน่อย อะไรวะแถวนี้ไม่มีคนอีกแล้ว เซ็ง ไปฝ่าเข้าข้างในเพื่อจะได้ขับรถชนคน สักสองคน เพื่อทำภารกิจ ภารกิจชนคนสองคน จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า <laughs> Yes ขับรถแบบ ขั้นเทพ แบบที่ว่าโลกนี้เราจะไม่ได้ขับอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยโอ้โหอะไรวะ เพิ่งจะจอดโอ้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 รถช่วงล่างไม่ดีครับรถช่วงอ่ะอ่ะ ตรงนี้มีรถจอดด้วยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้เดี๋ยวมันถึงตกนี้ไม่ใช่เหรอ มันตกแย่วเหรอ เออดีว่ะ เฮ้ยของอ้าวของเต็มเฉย เดี๋ยวนะทิ้ง ทิ้ง เก็บเก็บ โอเค เก็บ อ้าวตรงนี้เลยแจม ขอเปลี่ยนสไนหน่อยนะเฮ้ย อุ้ยอุ้ยโดนโดนอ้าวบอทบอทอย่างนี้ก็
Almost ready.
บอทอย่างนี้ก็เสร็จพี่ ถ้าบอทอย่างนี้ก็ก็ เสร็จพี่ พี่จะได้ขับขับรถชนมันชนมัน ชนมันขับรถชนมัน ขับรถชนมัน อืม ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยเจออยู่เฉยดิ
Safe zone is collapsing.
อย่าชนมึง อยู่เฉยเฉย กูจะชน ที่ไหนดีครับ หานี่อยู่เฉยเลย อยู่เฉยดิ อยู่เฉยเฉยดิอยู่เฉยดิ ตายยากจังหา อุ้ยอุ้ย อ๋อ รถระเบิด เปลี่ยนสไลด์ เอาอันนี้ มา ทิ้งเก็บ ทิ้งเก็บ โอเค อ่า เดี๋ยวนะเราเห็นอ๋ออยู่ทางนู้นโอเค เดี๋ยวนะเรียกคัมบี้ดูสิ รถมันช่วงล่างไม่ดีอ่ะอ๋ออ่าเดี๋ยวติ อืม พาไปหาคนหน่อยลูกโอเคไม่ไปก็ได้เฮ้ย เจอแล้ว แป๊บหนึ่งมึงมึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเวลากูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูจะขับรถชนมึงเองเพื่อน ใจเย็นๆนะ มาเลยครับ เอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้า แล้วกูจะชนมึงไงเนี่ยมึงวิ่งเข้าเนี่ย มาออกมามึงออกมา จะได้ชนมึงง่ายๆ ออกมาอีกออกมาอีกออกมาอีกนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เออ ไอ้เหี้ยจะชนไหมสักหน่อย คุย จบเลย แม่ง อะไรวะเนี่ย